สวัสดีครับ มาดูสปริงตัวดันโซ่ ของแท้และของเทียม ด้านบนเป็นของแท้ ด้านล่างเป็นของเทียม ความแตกต่างของทั้งสองทั้งสองตัวคือหนึ่ง ความยาวของสปริงครับ ต่างกันมากเลย ตามค่ามาตรฐานของสปริงมันต้องอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดมิล ความยาวมันนะ ประมาณนี้บวกลบได้นิดหน่อย อันนี้ของของปลอมครับ ของเทียมสั้นกว่ากันตั้งเยอะ ความแตกต่างอันที่สองคือ การยืดหยุ่นของสปริงครับ ตัวนี้มันจะอ่อนและยืดหยุ่นดีกว่า ส่วนตัวนี้มันจะแข็งเหมือนสปริงขาเบรกทั่วไปอ่ะ เป็นคล้ายๆกันเลยนะครับ ความแข็งเหมือนสปริงขาเบรก นะฮะ ต่อมาครับ ความโต ของสปริงตัว ของแท้เนี่ยมันจะ มีขนาดที่เล็กกว่าของเทียมนิดเดียว ของเทียมมันจะใหญ่กว่านิดเดียวครับ แล้วเหมือนว่า เวลาเรานำไปใช้งานนะครับ ความแตกต่างเลย ตัวนี้มันจะใช้งานได้ดีกว่าแน่นอนครับ ตัวนี้ใช้ไปผลตามมาจะคือ เวลาเราใช้ครั้งแรกใช้ใหม่ๆ เครื่องจะยังไม่มีเสียงอะไรนะครับ แต่พอใช้งานไปได้แป๊บเดียว บางคันใส่ไปได้แป๊บเดียว บางคันใส่ไปได้สองสามอาทิตย์ เริ่มมีเสียงแล้ว เป็นเพราะว่า สปริงไอเนี้ยเมื่อมันโดนความร้อน มันก็จะยุบตัวลงนะครับ ยุบตัวลง เจอหลายคันเลยนะครับ เมื่อมันโดนความร้อนปุ๊บ ของเทียมมันจะชอบยุบตัวลง นะครับ ชอบยุบตัวลง บางคันเนี่ยใส่ไปปุ๊บ เวลาถอดออกมา เมื่อมันเริ่มมีเสียงแล้วลองถอดออกมาดูโหยุบลงมาเหลือแค่นี้ครับ อันนี้คือข้อเสียของสปริงเทียมนะครับ เพราะว่าบางตัวเนี่ย มันทนความร้อนไม่ได้ ทนความร้อนเจอความร้อนปุ๊บ ความแข็งของสปริงเนี่ย จะจะยังไงล่ะ จะหดตัวทันทีนะครับ และทำให้โซ่มีเสียงดัง เปลี่ยนไปก็ใช้ได้แป๊บเดียว บางคันก็ ใช้ได้เดือนเดียว ทั้งๆที่น้ำมันเครื่องอะไรก็ไม่แห้งนะครับ พอใส่ตัวนี้เข้าไป ถอดออกมาก็เจอหลายคันที่มันยุบมาแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเปลี่ยนให้แนะนำเป็นของแท้จะดีกว่าจบกว่านะครับ ถ้าหากใครจะตอนจำเป็นต้องใช้ของเทียมจริงๆ ให้ไปหาของเทียมที่มีรูปลักษณ์หน้าตาใกล้เคียงกัน มันมันมีนะ ของเทียมที่เหมือนของแท้เลย ความยาวเท่ากันเป๊ะ และความโตของสปริงก็เท่ากันเป๊ะ ความโตของสปริงเนี่ยตัวเนี้ยลวดสปริงเนี่ย เท่ากันเป๊ะมีขายนะครับ แบบนั้นจะดีกว่านะครับ แบบนั้นจะดีกว่า แต่ถ้าหากมาใช้แบบนี้โอ้ยเหมือนกับสปริง ขาเบรกนะ ไม่แตกต่างอะไรกันเลยนะครับ เหมือนกับสปริงขาเบรก โดนความร้อนหน่อยไม่ได้ยุบตัว บางคัน ใช้ได้แป๊บเดียวนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับของเทียม ถ้าเป็นไปได้ก็หาของเทียมที่มีรูปลักษณ์หน้าตาคล้ายๆกับ ของแท้ให้ได้มากที่สุด แบบนั้นจะดีกว่าใช้แบบนี้ มันสังเกตเปรียบเทียบกันได้ง่าย ๆนะครับ อันนี้มันเหมือนสปริงธรรมดาทั่วไปเลย เมื่อนำสองตัวนี้มาเทียบกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นของเทียมก็แล้วแต่นะครับ ของเทียมที่เหมือนของแท้เนี่ย เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับสปริงแบบนี้โอ้แตกต่างกัน โดยชิ้นสิ้นเชิงนะครับ ก็ดูกันเอาเองฮะนี่ความยาว อันนี้ก็คือความแตกต่างของสปริง แท้และสปริงเทียมนะครับ ของตัวกระบอกดันโซ่